ถือตัวจึงเกิดต่ำ กรรมเก่าของภิกษุณีปุณณา ภิกษุณีปุณณาเคยเกิดในช่วงสมัยของพระพุทธเจ้าวิปัสสี ชาติที่พบพระพุทธเจ้าวิปัสสีนั้น ท่านเกิดเป็นกุลธิดาชาวเมืองพันธุมดี ต่อมาเจริญวัยขึ้นยังมิทันได้แต่งงาน ก็เกิดเบื่อหน่ายในชีวิตฆราวาส จึงไปฟังธรรมในสำนักของภิกษุณี จนกระทั่งเกิดศรัทธาเลื่อมใสจึงออกบวช ท่านรักษาศีลได้บริสุทธิ์ ตั้งใจศึกษา เป็นผู้มีความรู้แตกฉาน สามารถแสดงธรรมได้ดีเยี่ยม จากชาตินั้นบุญส่งผลให้เวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆ จนกระทั่งมาถึงช่วงสมัยของพระพุทธเจ้าสิขี พระพุทธเจ้าเวสสภู พระพุทธเจ้ากกุสันทะ พระพุทธเจ้าโกนาคมนะ และพระพุทธเจ้ากัสสปะ ท่านได้มาเกิดพบพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นั้นตามลำดับ แล้วได้ออกบวชเป็นภิกษุณีเหมือนเมื่อครั้งที่เกิดพบพระพุทธเจ้าวิปัสสี ท่านยังคงรักษาศีลได้บริสุทธิ์ มีความรู้แตกฉานเหมือนเช่นเดิม แต่โดยเหตุที่ในชาติที่พบพระพุทธเจ้ากัสสปะนั้น ท่านเกิดถือตัวว่าเป็นคนมีความรู้ดี จึงแสดงอาการกระด้างกระเดื่องต่อเพื่อนภิกษุณีด้วยกัน ไม่เคารพภิกษุณีผู้เป็นพระเถรี จากชาตินั้นเมื่อมาเกิดในช่วงสมัยของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน พระพุทธเจ้าสมณโคดม บาปกรรมที่ถือตัวจึงส่งผลให้มาเกิดเป็นลูกสาวนางทาสในเรือนของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เมื่อเป็นลูกสาวของนางทาสเติบโตขึ้นจึงต้องตกเป็นนางทาสตามมารดา แต่อย่างไรก็ตามท่านได้บรรลุโสดาปัตติผลตั้งแต่ครั้งยังเป็นนางทาส โดยได้ฟังพระพุทธเจ้าแสดงสีหนาทสูตร แต่กระนั้นก็ดี แม้จะบรรลุโสดาปัตติผลก็ยังไม่ได้ออกบวช ยังคงเป็นนางทาสรับใช้การงานในเรื่องของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีอยู่ตามปกติ งานที่ต้องทำเป็นประจำอย่างหนึ่งก็คือการไปตักน้ำ วันหนึ่งที่ท่าน้ำได้พบกับพราหมณ์โสธิยะ กำลังดำผุดดำว่ายอยู่ในแม่น้ำ เนื้อตัวสั่นเทาเพราะความหนาวจึงได้สนทนาธรรมกัน ปุณณา ฉันเป็นสาวใช้ตักน้ำกลัวว่าเจ้านายดุด่าว่ากล่าวจึงยอมลงน้ำทุกเวลาแม้ในฤดูหนาว พราหมณ์ท่านเนื้อตัวสั่นเทิมสู้ทนหนาวท่านกลัวใครจึงลงน้ำทุกเวลาเช่นฉัน พราหมณ์ตอบว่า แม่ปุณณาเธอก็รู้อยู่ว่าฉันกำลังทำกุศล ลอยบาป ยังจะถามอยู่ได้ ผู้ใดก็ตามทำบาปไว้ไม่ว่าจะหนุ่มหรือแก่ผู้นั้นย่อมพ้นจากบาปด้วยการอาบน้ำ ปุณณาตอบว่าพราหมณ์ เรื่องที่คน เรื่องที่ว่าคนย่อมพ้นจากบาปได้ด้วยการอาบน้ำนี้ใครบอกท่านกันนะ นั่นแหละ คือคนไม่รู้บอกคนไม่รู้ หากเป็นเช่นนั้นจริงกบเต่างูจระเข้สัตว์น้ำอื่นๆก็จะต้องไปสวรรค์เป็นแน่เพราะอาบน้ำตลอดเวลา คนฆ่าแพะคนฆ่าหมูชาวประมงพรานเนื้อพวกโจรเพชฌฆาตคนอื่นๆที่ทำบาปไว้ก็จะพ้นจากบาปด้วยการอาบน้ำ หากแม่น้ำพัดพาเอาบาปไปได้ก็จะต้องพัดพาเอาบุญไปได้ด้วยละสิ ถ้าเช่นนั้น ท่านก็จะต้องเหินห่างจากบุญ พราหมณ์บาปใดที่ทำให้ท่านกลัวถึงต้องลงน้ำได้ทุกเวลาแม้กระทั่งฤดูหนาว ท่านอย่าทำบาปนั้นอีกเลย อย่าให้ความหนาวมากระทบผิวหนังท่านอีกเลย พราหมณ์ตอบว่า ฉันเดินผิดทางเธอช่วยพาฉันเดินมาถูกทางปุณณา ฉันขอให้ผ้าผืนนี้แก่เธอ ปุณณาตอบว่า ท่านจงรับไว้ใช้เถิดฉันไม่ได้ใช้มันหรอกพราหมณ์ขอให้ท่านจำไว้เถิดหากท่านกลัวความทุกข์รังเกียจความทุกข์ท่านอย่าได้ทำบาปทั้งในที่ลับและที่แจ้ง ถ้าทำท่านก็จะไม่พ้นจากทุกข์ไปได้ แม้จะจงใจหนีไปก็หนีไม่พ้น พราหมณ์ขอให้จำไว้เถิดหากท่านกลัวความทุกข์รังเกียจความทุกข์ ก็จงถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง จงสมาทานศีลเพราะว่าบุญสองอย่างนี้จะช่วยท่านได้ พราหมณ์ตอบว่า ฉันขอถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง และขอสมาทานศีลตามที่เธอบอก เพราะบุญทั้งสองนี้จะได้ช่วยฉัน พราหมณ์โสธิยะได้ฟังแล้วเกิดเลื่อมใสจึงเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดเชตวันแล้วทูลขอบวช ข่าวคราวการสอนธรรมแก่พราหมณ์โสธิยะจนเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาถึงขั้นไปขอบวชนั้น เป็นที่กล่าวขานกันปากต่อปาก จนล่วงรู้ไปถึงอนาถบิณฑิกะเศรษฐี อนาถบิณฑิกะเศรษฐีจึงตอบแทนความดีนี้ด้วยการปลดปล่อยนางทาสให้เป็นไทย เมื่อได้รับอิสระพ้นจากความเป็นทาสแล้ว จึงได้ออกบวชเป็นภิกษุณี บำเพ็ญเพียรอยู่ไม่นานก็ได้รับบรรลุอรหัตผล อุทาหรณ์เรื่องนี้ให้ข้อคิดแก่เราอย่างลึกซึ้งว่า แม้นกาลเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานข้ามภพข้ามชาติ กี่ชาติก็ตาม วิบากก็ยังคงติดตามส่งผลทุกอย่าง ทุกอย่างนั้นก็จึงมีที่มาที่ไป ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ชีวิตของภิกษุณีปุณณาก่อนออกบวชนั้น จึงต้องสัมผัสเรียนรู้การลดตัวลดตน บริการรับใช้ผู้อื่น ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเจียมเนื้อเจียมตัว เพราะเป็นทาสเขา อันเนื่องมาแต่เหตุแห่งความถือดี ถือตัว ถือตน หยิ่งยโสกระด้างกระเดื่องต่อเพื่อนภิกษุณีด้วยกัน ในชาติปางก่อนนั่นเอง